สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงทักษะที่ช่างเทคนิคมืออาชีพทุกคนเนี่ยต้องมีติดตัวเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการซ่อมบำรุงเครื่องอัดอากาศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปั๊มลมนั่นแหละครับ คือเราจะไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เครื่องจักรธรรมดาธรรมดานะครับ แต่จะมองว่ามันเป็นเหมือนหัวใจเลย เป็นขุมพลังที่ขับเคลื่อนทุกอย่างในโรงงาน แล้วก็อู่ซ่อมรถยนต์ครับ นี่แหละครับ หน้าตาของเครื่องอัดอากาศหรือปั๊มลม มันคือแหล่งพลังงานสำคัญมากๆเลยนะสำหรับทุกอย่างเลยจริง ๆ ตั้งแต่เครื่องมือลมในอู่ซ่อมรถ ไปจนถึงปืนพ่นสีในงานทำสีรถยนต์ คิดดูสิครับว่าถ้ามันเกิดงอแงขึ้นมาเนี่ย งานทั้งหมดก็อาจจะหยุดชะงักได้เลย และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงสำคัญขนาดเป็นหัวใจของโรงงานได้ ไปทำความรู้จักเครื่องจักรแต่ละแบบ ย้ำกันเรื่องกฎเหล็กที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัย จากนั้นก็จะเปิดตำราดูวิธีวินิจฉัยแบบมือโปร และปิดท้ายด้วยเคล็ดลับ ที่จะทำให้เราทำงานอย่างยอดเยี่ยม และเป็นที่ต้องการตัวครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลย ต้องบอกก่อนว่าการบำรุงรักษาที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่การรอให้เครื่องพังแล้วค่อยซ่อมนะครับ แต่มันคือการทำงานเชิงรุก คือการป้องกันไม่ให้มันเสียเลยต่างหาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัย และที่สำคัญคือเพื่อรักษาประสิทธิภาพการทำงานของมันให้เต็มร้อยอยู่เสมอครับ ถ้าจะให้อธิบายหลักการทำงานของมันแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันก็คือเครื่องจักรที่ดูดอากาศธรรมดารอบๆ ตัวเราเข้าไปนี่แหละครับ แล้วก็บีบอัดทำให้อากาศมีปริมาตรเล็กลง พอบีบอัดปั๊บ ความดันมันก็จะสูงขึ้นปั๊บ จากนั้นก็ส่งแรงดันลมที่ได้เนี่ยไปใช้งานหรือเก็บไว้ในถังพักลมครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราจะดูแลรักษาเครื่องจักรให้ถูกวิธีเนี่ย แน่นอนว่าเราก็ต้องรู้จักมันดีซะก่อน จริงไหมครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าเครื่องอัดอากาศหรือปั๊มลมที่เราเจอบ่อยๆ ในหน้างานเนี่ย มันมีกี่ประเภท แล้วแต่ละแบบเนี่ยมันทำงานต่างกันยังไง มาเริ่มที่ประเภทแรกกันเลย ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นพระเอกในอู่ซ่อมรถยนต์เลยครับ เจอบ่อยที่สุดแล้ว นั่นก็คือเครื่องอัดอากาศแบบลูกสูบครับ หลักการทำงานของมันเนี่ย ถ้าใครนึกภาพตามนะ มันจะคล้ายๆ กับเครื่องยนต์รถเลยครับ ก็คือมีลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลง จังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลง มันก็จะดูดอากาศเข้ามาเก็บในกระบอกสูบ พอจังหวะที่มันเลื่อนขึ้น มันก็จะอัดอากาศก้อนนั้นให้แน่น จนมีความดันสูงปรี๊ด แล้วก็ส่งลมที่อัดได้ไปเก็บไว้ในถังพักครับ จุดแข็งของปั๊มลมแบบลูกสูบเลยก็คือ มันทำแรงดันได้สูงมาก แล้วโครงสร้างก็ไม่ซับซ้อนอะไรทำให้ซ่อมบำรุงง่ายครับ แต่ข้อเสียก็มีนะ ก็คือเสียงมันจะดังมาก แล้วก็สั่นเยอะ ที่สำคัญคือมันไม่ค่อยเหมาะกับการเปิดใช้งานต่อเนื่องนานๆ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไม เราถึงเห็นมันอยู่ในอู่ซ่อมรถซะส่วนใหญ่ เพราะมีการใช้งานเป็นพักๆ ไม่ได้เดินเครื่องตลอดเวลา เอาละครับ จากปั๊มลมในอู่ซ่อมรถ ทีนี้เรามาดูรุ่นใหญ่กันบ้าง ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนม้างานของโรงงานอุตสาหกรรมเลยครับ มันคือเครื่องอัดอากาศแบบสกรูหรือ rotary screw compressor ครับ เครื่องประเภทนี้เนี่ย มันจะใช้สกรูเกลียว สอง ตัวหมุนขบกันครับ พอมันหมุน อากาศก็จะถูกดูดเข้าไปในช่องว่างระหว่างร่องเกลียว และพอสกรูมันหมุนไปเรื่อยๆ ช่องว่างที่ว่าเนี่ย มันก็จะค่อยๆ เล็กลง เล็กลง ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับ คือการบีบอัดอากาศอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ข้อดีของมันก็คือมันจ่ายลมได้แบบต่อเนื่องและนิ่งมาก เสียงก็เงียบกว่าแบบลูกสูบเยอะ แล้วก็ถูกออกแบบมาให้อึด ทน ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลย เหมาะกับโรงงานที่ต้องเดินเครื่องจักรตลอดเวลา แต่แน่นอนครับว่าของดีก็ต้องมีราคาสูงเป็นธรรมดา และที่สำคัญมากเลยคือ มันต้องการการบำรุงรักษาที่เป๊ะมากๆ ต้องทำตามคู่มืออย่างเคร่งครัดเลยครับ นอกจาก สอง แบบหลักๆ ที่ว่ามาแล้วเนี่ย ก็ยังมีประเภทอื่น ๆ ที่เราอาจจะเจอได้อีกนะครับ อย่างทางซ้ายคือแบบใบพัด หรือ rotary vane ตัวนี้โครงสร้างไม่ซับซ้อน ส่วนทางขวาเนี่ยคือแบบ diaphragm จุดเด่นของมันเลยคือลมที่ออกมาจะสะอาดมาก ไม่มีน้ำมันปนเปื้อน เลยนิยมใช้ในวงการแพทย์หรือในห้องแลบครับ สไลด์นี้สรุปภาพรวมได้ดีมากเลยครับ ดูในตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า แต่ละประเภทมันมีจุดเด่น แล้วก็เหมาะกับงานที่ต่างกันออกไป แบบลูกสูบ เด่นเรื่องแรงดันสูง เหมาะกับอู่ซ่อมรถ แบบสกรู ให้ลมต่อเนื่อง เหมาะกับโรงงาน ไปจนถึงแบบไดอะแฟรมที่ให้ลมสะอาดบริสุทธิ์สำหรับงานเฉพาะทางอย่างการแพทย์หรือห้องแลบครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงหัวข้อที่ผมขอย้ำเลยว่าสำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยครับ ทั้งความปลอดภัยของตัวเราเอง และของอุปกรณ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่อรองไม่ได้ ห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะครับ ก่อนจะลงมือทำงานทุกครั้งนะครับ ช่างเทคนิคมืออาชีพทุกคนต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เรียกสั้นๆว่า พี พี อี ให้ครบ หลักๆ ก็จะมีแว่นตานิรภัย ถุงมือป้องกัน และก็รองเท้า safety หัวเหล็กครับ ขาดไม่ได้เลยนะ และนี่คือขั้นตอนที่เรียกว่าเป็นขั้นตอนช่วยชีวิตเลยก็ว่าได้ครับ คือการทำให้แน่ใจว่าเครื่องจักรเนี่ยมันไม่มีพลังงานอะไรหลงเหลืออยู่เลย ก่อนที่เราจะเอามือเข้าไปแตะต้องมัน ซึ่งพลังงานที่ว่าเนี่ยมี สอง อย่างนะครับ หนึ่ง. คือพลังงานไฟฟ้า เราต้องปิดสวิตช์แล้วก็ตัดแหล่งจ่ายไฟเลย และ สอง. ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ พลังงานลม ต้องระบายแรงดันลมที่ค้างอยู่ในระบบทั้งหมด ทั้งในถัง ในท่อ ออกให้เกลี้ยงครับ จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ มันเป็นเหมือนคาถาศักดิ์สิทธิ์ของช่างเลยก็ว่าได้ ไฟต้องตัด ลมต้องหมด มือถึงจะรอด สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แต่นี่แหละคือหัวใจของความปลอดภัยทั้งหมด โอเคครับ หลังจากที่เราจัดการเรื่องความปลอดภัย มั่นใจว่าทุกอย่างปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติกันดีกว่าครับ ว่าด้วยเรื่องการวินิจฉัยปัญหา และการบำรุงรักษา ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติว่ามีลูกค้าโทรมาบอกว่า เฮ้ยช่าง ปั๊มลมที่โรงงานลมมันตก แรงดันมันไม่พอใช้ คำถามคือ อะไรคือสาเหตุที่เป็นไปได้บ้าง คำถามนี้เลยครับ ที่จะนำเราไปสู่กระบวนการวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริง ตารางนี้เปรียบเสมือนแผนที่นำทางในการหาสาเหตุเลยครับ มันจะเชื่อมโยงอาการที่เราเจอเข้ากับสาเหตุที่เป็นไปได้ อย่างเช่น ถ้าแรงดันลมต่ำ จุดแรก ๆ ที่เราควรสงสัยเลยก็คือ แหวนลูกสูบสึกหรือเปล่า หรือมีวาล์วตรงไหนรั่วไหม หรือถ้าได้ยินเสียงดังแปลกๆ ก็ให้พุ่งเป้าไปที่พวกตลับลูกปืน หรืออาจจะมีชิ้นส่วนบางอย่างหลวมอยู่ก็ได้ครับ พอเราวินิจฉัยปัญหาเจอแล้ว ก็จะนำไปสู่การบำรุงรักษา ซึ่งมันมีอยู่ สอง แบบหลักๆ นะครับ แบบแรกเรียกว่าเชิงป้องกัน อันนี้คือการทำงานแบบเชิงรุก เช่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนด เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องพัง กับแบบที่ สอง เรียกว่าเชิงแก้ไข อันนี้คือการทำงานเชิงรับ คือรอให้มันพังก่อนแล้วค่อยซ่อม เช่น เปลี่ยนซีลที่มันรั่วไปแล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการบำรุงรักษาเชิงป้องกันเนี่ยมันดีกว่าและคุ้มค่ากว่าในระยะยาวเสมอ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันคือสิ่งที่แบ่งแยกช่างเทคนิคที่ดี ออกจากช่างเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการจดบันทึกครับ การจดบันทึกการบำรุงรักษาแบบมืออาชีพเนี่ย มันก็เหมือนกับการเขียนประวัติการรักษาคนไข้เลยครับ ต้องลงรายละเอียดให้ครบถ้วนครับ เช่น เราเข้ามาดูวันไหน เจอปัญหาอะไร แล้วสาเหตุของปัญหามันมาจากไหนกันแน่ เราจัดการซ่อมมันยังไง มีเปลี่ยนอะไรตัวไหนไปบ้าง แล้วพอซ่อมเสร็จผลเป็นยังไง แต่ที่เด็ดที่สุดเลยนะ คือต้องมีข้อเสนอแนะด้วยว่าจะทำยังไงไม่ให้มันกลับมาเป็นอีก บันทึกแบบนี้แหละครับ คือสมบัติล้ำค่าของเครื่องจักรทุกตัวเลย และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า นอกจากการซ่อมให้เครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วเนี่ย การจดบันทึกอย่างละเอียด มันจะเปลี่ยนช่างเทคนิคคนหนึ่ง ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้ของทีม หรือขององค์กรได้อย่างไร คำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนความเป็นมืออาชีพที่แท้จริงของเราออกมา